กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสามีภรรยาคู่หนึ่งที่อาศัยอยู่ในดินแดนอันไกลโพ้น พวกเขายังไม่มีลูก แต่พวกเขาอยากจะมีลูกสาวมาก ในเวลาต่อมาไม่นาน หญิงสาวก็พบว่าตนตั้งครรภ์ วันหนึ่ง ในขณะที่เธอมองผ่านหน้าต่างออกไป เธอเห็นสวนผักกาดอันสวยงามที่อยู่ข้างบ้าน หลังจากนั้นเธอไม่สามารถคิดถึงอย่างอื่นนอกจากการรับประทานผักกาดเหล่านั้นได้เลย ฉันคงอยู่ไม่ได้ ถ้าฉันไม่ได้กินผักกาดพวกนั้น หญิงสาวเริ่มเบื่ออาหารอย่างอื่น และซูบผอมลงอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งวันหนึ่ง สามีของเธอเป็นห่วงเธอมาก เขาจึงสัญญาว่าจะไปหาผักกาดจำนวนหนึ่งมาให้เธอ
ไม่ต้องห่วงนะที่รัก ฉันจะไปหาผักกาดมาให้เธอเอง
แต่คุณก็รู้ว่ามันอันตราย บ้านข้างๆ เป็นบ้านของแม่มดผู้ทรงพลัง สวนของเธอถูกห้อมล้อมด้วยกำแพงสูงใหญ่ ซึ่งไม่มีผู้ใดกล้าผ่านเข้าไป สามีรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่เขามี แล้วปีนข้ามกำแพงไป และเด็ดผักกาดมาหนึ่งกำมือ ภรรยาของเขารับประทานผักกาดอย่างมีความสุข และรู้สึกดีขึ้น แต่ทว่าผักกาดเพียงกำมือเดียวก็ไม่เพียงพอสำหรับเธอ วันต่อมาสามีของเธอจึงบุกเข้าไปในสวนอีกครั้ง แต่คราวนี้แม่มดกลับรอเขาอยู่
เจ้ากล้าดียังไง บุกรุกเข้ามาในสวนของข้า แล้วยังมาขโมยผักกาดของข้าไปอีก
ภรรยาของข้ากำลังตั้งครรภ์และนางโหยหาผักกาดของท่านมาก
ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็น่าจะขออนุญาตจากข้าก่อน
พวกเราหวาดกลัวท่านมาก ข้าไม่คิดว่าท่านจะอนุญาต ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วย
ฮะ ยกโทษให้เจ้าอย่างนั้นเหรอ เจ้าสมควรได้รับการลงโทษ
หากภรรยาของข้าไม่ได้กินผักกาด นางจะป่วยและไม่สามารถให้กำเนิดลูกได้ ได้โปรดเถอะ
งั้นมาทำข้อตกลงกัน เจ้าสามารถนำผักกาดไปมากเท่าไหร่ก็ได้ ภายใต้เงื่อนไขที่ว่า เมื่อเด็กคนนี้เกิดขึ้น เจ้าจะต้องนำตัวเด็กคนนี้มาให้ข้า
ด้วยความหวาดกลัว สามีตกลงรับเงื่อนไขทันที สองถึงสาม เดือนถัดมา เด็กคนนี้ก็ถือกำเนิดขึ้น แต่หลังจากนั้นไม่นาน แม่มดก็มานำตัวเด็กคนนี้ไป นางตั้งชื่อเด็กคนนี้ว่า rapunzel เพราะว่าพันธุ์ผักกาดที่ผู้เป็นแม่โหยหานั้นมีชื่อว่า rapunzel แม่มดดูแลเด็กคนนี้เป็นอย่างดี เมื่อ rapunzel มีอายุย่างสิบหกปี เธอได้เติบโตเป็นสาวน้อยที่งดงามมาก แม่มดนำตัวเธอไปไว้ในหอคอยที่สูงตระหง่านฟ้าในป่าแห่งหนึ่ง แต่หอคอยนี้ไม่มีบันได มีเพียงแค่หน้าต่างบานเล็กบนชั้นสูงสุดของหอคอย แม่มดไม่เคยตัดเรือนผมยาวสีทองที่สวยงามของเธอ เวลานางมาเยี่ยมเธอ นางต้องร้องเรียกจากด้านล่าง
rapunzel rapunzel ช่วยปล่อยผมทองของเธอลงมาหน่อย นี่แม่ของหนูไง
rapunzel จะปล่อยผมเปียยาวลงมาทางหน้าต่างบานเล็ก และด้วยการใช้เรือนผมยาวนี้ แม่มดสามารถปีนขึ้นไปถึงหอคอยด้านบนได้ เรื่องราวดำเนินเช่นนี้มาเป็นเวลาหลายปี วันหนึ่ง เจ้าชายเดินทางเข้ามาในป่าเพื่อมาล่าสัตว์ เขาได้ยินเสียงร้องเพลงแว่วๆมาจากในป่า
ช่างเป็นเสียงที่ไพเราะเหลือเกิน
เขาคิดและขี่ม้าเข้าไปใกล้ต้นเสียงนี้ เมื่อเขาเดินทางไปถึงหอคอยที่ rapunzel อาศัยอยู่ เขามองไปทางซ้าย และมองไปทางขวา แต่ก็ไม่เห็นบันไดทางขึ้นหอคอยนี้เลยเจ้าชายรู้สึกตราตรึงกับเสียงที่ไพเราะนี้มาก เขามาที่หอคอยนี้ทุกวัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นหอคอยนี้ได้อย่างไร วันหนึ่ง ในขณะที่เขาเข้ามาใกล้หอคอยนี้ เขาสังเกตเห็นแม่มดที่รออยู่ด้านล่าง
rapunzel rapunzel ช่วยปล่อยผมลงมาหน่อย นี่แม่ของหนูไง
rapunzel ปล่อยผมเปียยาวลงมาทางหน้าต่างบานเล็ก และด้วยการใช้เรือนผมยาวนี้ แม่มดสามารถปีนขึ้นไปถึงหอคอยด้านบนได้ วันต่อมา หลังจากพระอาทิตย์ตกดิน เจ้าชายเดินทางไปที่หอคอย ดัดเสียง
rapunzel rapunzel ช่วยปล่อยผมทองของเธอลงมาหน่อย นี่แม่ของหนูไง
ตอนแรกเมื่อ rapunzel เห็นคนอื่นนอกจากแม่ของตนเป็นครั้งแรก rapunzel ก็หวาดกลัวเล็กน้อย ท่านไม่ใช่แม่ของฉันนี่นา ท่านมาที่นี่ทำไม
ไม่ต้องกลัวไป ฉันได้ยินเสียงเธอร้องเพลงและตกหลุมรักเสียงของเธอ ฉันก็เลยอยากรู้ว่าใครกันที่เป็นเจ้าของเสียงนี้
rapunzel พอใจกับสิ่งที่เขาพูดมาก และก็ไม่กลัวอีกต่อไป ในระยะเวลาช่วงหนึ่ง ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่น แม่มดไม่สังเกตเห็นอะไรผิดปกติเลย ในที่สุด วันหนึ่ง เจ้าชายก็ขอ rapunzel แต่งงาน
แต่งงานกับฉันไหม
rapunzel ตอบรับเจ้าชายรูปหล่อด้วยความเต็มใจ แต่ rapunzel ไม่มีทางปีนลงจากหอคอยนี้ ทันใดนั้น เธอก็คิดหาทางออกได้ เจ้าชายคอยนำเศษผ้ามาให้เธอทุกครั้งที่เขามาหา rapunzel ผูกเศษผ้าเหล่านี้เข้าด้วยกันเพื่อทำเป็นเชือก แต่ทว่าวันหนึ่ง rapunzel ก็ทำผิดพลาดครั้งใหญ่หลวง ด้วยการหลุดปากพูดออกมา แม่รู้ไหมคะว่าเจ้าชายปีนผมลูกได้เร็วกว่าแม่อีก
เจ้าชายงั้นเหรอ
เออเออ
เจ้าชายไหน ฮะ
ณตอนนี้แม่มดก็ตระหนักได้ว่ามีสิ่งไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น และเริ่มตะโกนใส่ rapunzel
เจ้าทรยศข้าได้ยังไง ข้าพยายามปกป้องเจ้าจากสิ่งชั่วร้ายจากโลกภายนอก
ด้วยความโมโหจัด แม่มดตัดผมยาวสีทองอันสวยงามของ rapunzel และส่งเธอไปยังทะเลทรายอันไกลโพ้น คืนนั้น แม่มดอยู่ในหอคอยเพื่อรอเจ้าชายมา สักพักหนึ่ง นางก็ได้ยินเสียงเจ้าชายจากด้านล่าง
rapunzel rapunzel ช่วยปล่อยผมทองของเธอลงมาหน่อย นี่เจ้าชายของเธอเอง
แม่มดปล่อยผมของ rapunzel ที่ตัดแล้วลงมา เจ้าชายเริ่มปีนผม โดยที่ไม่รู้ว่ามีอะไรรออยู่ เมื่อเขาขึ้นมาถึงและเจอแม่มดแทนที่จะเป็น rapunzel เขารู้ทันทีว่าต้องมีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้น เมื่อแม่มดเริ่มโจมตีเจ้าชาย เจ้าชายเสียการทรงตัวและตกลงไป โชคดีที่มีพุ่มไม้รองรับอยู่ข้างล่าง เขาจึงรอดมาได้ แต่เพราะว่ามีหนามทิ่มตาเขา เขาจึงไม่สามารถมองเห็นอะไรได้อีกเลย เจ้าชายตาบอดออกเดินป่าไปเรื่อยๆ พยายามหา rapunzel ในขณะที่น้ำตาคลอเบ้า เขาหาผักผลไม้ป่ารับประทานเป็นอาหาร เขาเดินไปไกลมาก จนกระทั่งไปถึงทะเลทรายที่ rapunzel อาศัยอยู่ ทันใดนั้น สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เขาได้ยินเสียงอันไพเราะร้องเพลง เขารู้ทันทีว่าเจ้าของเสียงนั้นคือใคร
นี่คือเสียงของ rapunzel
เขาเริ่มออกเดินไปหาเสียงนั้น ในขณะเดียวกันเขาก็ตะโกนเรียกเธอไปด้วย
rapunzel rapunzel rapunzel
rapunzel ก็จำเสียงเจ้าชายได้เหมือนกัน เธอออกวิ่งไปหาเขา เมื่อเจอกัน rapunzel ก็ช่วยเจ้าชาย และน้ำตาไหลด้วยความปลื้ม น้ำตาของ rapunzel ไหลอาบตาเจ้าชาย ทันใดนั้น ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ตาของเจ้าชายลืมขึ้น และเริ่มมองเห็นอีกครั้ง เมื่อเห็นเช่นนั้น rapunzel ก็มีความสุขเป็นอย่างยิ่ง ทั้งสองจึงกลับไปยังอาณาจักรของเจ้าชาย ที่ซึ่งผู้คนต้อนรับเขาทั้งสองด้วยความปิติยินดี และเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไปตลอดกาล